สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สาม นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อใน Area ที่ ห้า นะครับในด่านของบอสนะครับซึ่งหลังจากนี้เราก็จะไปทำ ดี แอล ซี กันต่อเนอะ ดี แอล ซี ก็ประมาณชุดว่ายน้ำนี่แหละซอมบี้ใส่ชุดว่ายน้ำ แต่ด่านนี้พี่ไม่ชอบอย่างหนึ่งนะครับคือมันอัดอยู่บอกว่าเออโอเค คือมันเนี่ยครับมันจะเดี๋ยวมันจะมีอาการจอดำนี่แหละกูละโคตรเกลียดเลยเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกเลยครับแม่งจอดำมันจะดำไปพักหนึ่งไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะสาเหตุเกิดจากอะไร บอกสาเหตุว่าได้ อืม นะครับจอดำแม่งระหว่างจอดำเราก็โหลดกระสุนรอมันก็ได้ อยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นเออ นะครับแม่งดำไปพัก จอดำดำ นะครับถ้าเราสึกมัน จะเคลียร์ไม่ทันเราก็เอาแม่งระเบิดให้แดกเลยครับ นี่ก็ด่านสุดท้ายนะครับใช้ไปเลยครับให้คุ้มค่า มีเท่าไหร่ก็ใส่ไม่ยั้งนะครับ ครับ อ้าวเหี้ยงานเข้ากูแล้วโอ้ย โดนไม่หมด เกือบ <laughs> แม่ง เล่นกูแล้วไหมเนี่ย เนี่ยครับบางทีมันก็มีบั๊กบ้างอะไรบ้างนะไม่ใช่ว่าไม่มี เกือบโดนทุบหน้าแหกเมื่อกี้ เฉียดมากอะนะครับเราก็เอาระเบิดยัดแม่มให้กินไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ก็อาจจะเคลียร์ไม่ทันถ้าเคลียร์ไม่ทันจะโดนมันตบหน้าแหกกันนี่แหละ จุดสำคัญอย่าให้มันเดินถึงตัวเราก็พอครับ นะครับถ้ารู้สึก มันจะละลานชีวิตเราเกินไปเราก็ไม่เคลียร์แม่งก่อน รู้สึกให้มันแบบอืม โอเคครับเรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับจบแบบเนื้อเรื่องสมบูรณ์แน่นอน ครับ บอสด่านห้ามันก็จะเลือดเยอะอย่างเงี้ยแหละครับคือเราก็ต้องรีบเคลียร์ไอ้พวก ตัวซอมบี้ลูกสมุนมันนะครับไม่งั้นเราจะโดนมันเดินถึงตัวแล้วก็จะโดนทุบหน้าแหกนะครับ นะครับยากครับถ้าใช้เทคนิคพี่ก็ไม่ยากก็ระเบิดปลาแม่มเข้าไปเลยครับ หรือถ้าใครมือแม่นจริงๆก็ไล่ยิงเอาก็ได้หรือใช้ลูกซองก็ได้แล้วแต่อันนี้อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านไประยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีเกมอะไรน่าเล่นพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับยังไงขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ